น้ำฝนเป็นคนที่ฐานะไม่ค่อยดี แต่น้ำฝนเป็นเด็กที่เรียนดี ตอนนี้น้ำฝนได้เดินทางไปเรียนต่อที่เมืองนอก พอน้ำฝนได้ทุน น้ำฝนคิดในใจว่า ฐานะทางบ้านของเธอ ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เธอต้องตั้งใจเรียน อีกอย่าง น้ำฝนก็เป็นลูกกำพร้า อาศัยอยู่กับลุงกับป้า พอเธอได้ทุนไปเรียนต่อ ป้ากับลุงก็เลยไม่ห้าม ป้ากับลุงบอกให้น้ำฝนนั้นตั้งใจเรียน กลับมาจะได้มีงานทำ น้ำฝนลาลุงกับป้าแล้วก็เดินทาง ไปที่เมืองนอกทันที พอไปถึงแล้ว ทางโรงเรียนเขาก็มีบ้านพัก ให้กับน้ำฝนด้วย ทีแรกน้ำฝนก็ไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่หรอก คนมันเยอะแยะวุ่นวายไปหมด แต่น้ำฝนเธอเป็นคนฉลาด แป๊บเดียว เธอก็เข้ากับเพื่อนๆได้ ในกลุ่มเพื่อนๆนั้นก็มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย น้ำฝนตั้งใจเรียน ไม่คิดจะยุ่งเกี่ยวกับใครเลย ถึงแม้ว่าจะมีพวกฝรั่งมากีบเธอก็ตาม แต่เธอก็ไม่สนใจพวกเขาหรอก ต้องตั้งใจเรียนเป็นดีที่สุด น้ำฝนคิดเอาไว้แล้ว เลิกเรียนในวันนี้ น้ำฝนกลับมาที่บ้านพักของเธอ น้ำฝนคิดว่า อีกนานสักเท่าไหร่นะ กว่าจะเรียนจบ ถึงจะได้กลับไปเยี่ยมลุงกับป้า ตอนนี้เธอก็ได้แต่โทรไปก็เท่านั้น แต่ก็ช่างเถอะ ใครๆก็ใฝ่ฝัน อยากมาเรียนเมืองนอกกันทั้งนั้น แต่ไม่มีใครได้มา ถ้าน้ำฝนไม่ได้ทุนมาเรียน ก็คงไม่มีโอกาส วาสนาได้มาเรียนเมืองนอกกับเขาหรอก พอมาแล้ว ก็ต้องตั้งใจเรียนให้เต็มที่ น้ำฝนคิดในใจ น้ำฝนคิดถึงเพื่อนๆ ที่อยู่ที่เมืองไทย แต่เธอก็ติดต่อกับเพื่อนๆตลอด ถ้ามีเวลา แต่พวกเพื่อนๆก็แยกย้ายกันไปเรียนต่อ บางคนก็ทำงานเลย น้ำฝนเหนื่อยมาก เหนื่อยเพราะใช้สมอง ยิ่งเรียนสูง การเรียนก็ยิ่งยาก แต่น้ำฝนคิดว่าต้องพยายามให้ถึงที่สุด เธอจะต้องจบให้ได้ ไม่เกินห้าปีหรอก เธอคิดเอาไว้ในใจ รุ่งเช้าเธอก็ไปเรียนตามปกติ วันนี้หลังจากที่เลิกเรียนแล้ว น้ำฝนคิดในใจว่า จะแวะซื้อของเอาไว้กินสักหน่อย เพราะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดแล้ว เธอเข้าไปในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ก็เลยไปเจอเพื่อนผู้ชาย คนนั้นเขาเป็นฝรั่ง เดินมาหาน้ำฝนพอดี น้ำฝนรู้ดีว่า เพื่อนผู้ชายคนนี้ของเธอ เคยจีบเธออยู่แล้ว แต่เธอก็ไม่ได้สนใจหรอก คบเขาเป็นแค่เพื่อน พอเขาเห็นน้ำฝนเดินอยู่คนเดียว เขาก็เลยเดินเข้ามาหา เฮ้ย น้ำฝน มาคนเดียวเหรอ ใช่จ้า มาคนเดียว แล้วมาซื้ออะไรล่ะ ฝนมาซื้อของไปไว้กินจ้า พรุ่งนี้ก็จะหยุดแล้ว เหรอ แล้วซื้อเสร็จหรือยังล่ะ ใกล้แล้วแหละ ถ้างั้น เราเดินไปเป็นเพื่อนนะ น้ำฝนไม่กล้าปฏิเสธเพื่อน ยังไงเพื่อนก็คือเพื่อน จากนั้น เธอกับเพื่อนผู้ชายหนุ่มฝรั่งคนนั้น ก็เดินไปซื้อของด้วยกัน เขาบอกกับน้ำฝนว่า เขาอยากไปเที่ยวบ้านของน้ำฝน แต่น้ำฝนยังไม่ให้เขาไป เพราะเธอพักอยู่คนเดียว เขาก็คะยั้นคะยอบอกว่าวันหยุดนี้ ขอเขาไปเที่ยวบ้านฝนด้วยเถอะ ฝนมองหน้าเขา งั้นก็ได้จ้า เขาดีใจมากที่น้ำฝน อนุญาตให้เขาไปเที่ยวที่บ้านของเธอได้ เพราะเขาขอตั้งหลายรอบแล้ว น้ำฝนก็ปฏิเสธไปเรื่อย พอครั้งนี้ น้ำฝนอนุญาต เขาก็เลยดีใจใหญ่ เขาบอกกับน้ำฝนว่า น้ำฝน ของที่คุณซื้อมาเนี่ย ผมจะจ่ายเองนะ ไม่ได้หรอก เดี๋ยวฝนจ่ายเอง ไม่เป็นไร ถือซะว่า แลกกันกับที่คุณให้ผมไปเที่ยวที่บ้านของคุณ น้ำฝนก็เลยอดคำไม่ได้ ก็ได้จ้า น้ำฝนรู้ดีว่า ฐานะบ้านของเขานั้น จัดว่าเศรษฐีคนหนึ่งเลยแหละ เขาเป็นลูกคนรวย ที่เธอไม่อยากคบกับเขาก็เพราะว่า ฐานะของเธอกับเขา มันแตกต่างกันมาก น้ำฝนกลัวว่า พ่อแม่ของเขาจะไม่ยอมรับเธอนะสิ เขาเคยชวนน้ำฝนไปที่บ้านของเขาเหมือนกัน แต่น้ำฝนก็ไม่ยอมไป บอกว่าติดธุระโน่น ติดธุระนี่ เธอบ่ายเบี่ยงไปเรื่อย เพราะเธอยังไม่พร้อมที่จะไปเจอพ่อแม่ของเขานั่นเอง หลังจากที่ซื้อของกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว จอนนี่ก็บอกกับฝนว่า จะพาฝนไปส่งที่บ้านเอง เพราะของเยอะแยะไปหมด เพราะเขาซื้อเพิ่มให้กับฝนอีก ฝนก็เลยไม่ขัดใจเขา ไหนๆ เขาก็จะไปเที่ยวบ้านฝนอยู่แล้ว ฝนก็เลยตามใจเขา จอนนี่ดีใจมากที่ได้ขับรถ พาฝนกลับบ้านของเธอ ระหว่างทางนั้น เขาถามฝนว่า ฝนครับ เมื่อไหร่คุณจะใจอ่อน ยอมคบกับผมล่ะ จอนนี่ พูดไทยได้บ้าง แต่ก็ไม่ชัดสักเท่าไหร่ ฝนยิ้มแล้วก็หัวเราะเบาๆ อ้าว ก็เราคบกันเป็นเพื่อนอยู่นี่ไงคะ จอนนี่ เปล่า ผมไม่อยากคบกับคุณแบบแบบเพื่อน คุณก็รู้ดี จอนนี่คะ ฟังฝนให้ดีนะ ตอนนี้ เรามีหน้าที่เรียนหนังสือ ฝนก็มาเรียนหนังสือ ไม่ได้มาหาแฟน ผมรู้ แล้วก็คบกันไง เรายังไม่ได้แต่งงานกันสักหน่อย จอนนี่บอกกับฝน ก็ใช่ค่ะ แต่ฝนยังไม่อยากคิดโน่นคิดนี่ ตั้งใจเรียนอย่างเดียว อีกตั้งหลายปีกว่าเราจะเรียนจบ ฝนก็อยากกลับไปเมืองไทย จอนนี่มองหน้าหญิงสาวแล้วเขาก็ยิ้ม เขารู้ดีว่า ฝนมีความตั้งใจมาก เขาก็เลยบอกฝนไปว่า ฝนครับ ถ้างั้น ผมขอมาบ้านคุณบ่อยๆได้ไหม ผมจะรอวันนั้น วันที่คุณตกลงจะเป็นแฟนกับผม ฝนก็เลยหัวเราะ แล้วผมอยากชวนคุณไปที่บ้านของผม ไม่ได้หรอกค่ะจอนนี่ ฝนยังไม่พร้อม ทำไมล่ะ พ่อกับแม่ของผม อยากจะพบคุณนะ อ้าว จอนนี่ไปบอกพ่อกับแม่ว่ายังไงล่ะ ท่านถึงอยากพบฝน ก็ผมบอกว่า มีเพื่อนอยู่ที่เมืองไทยนะสิ ผมบอกว่า ผมรักคุณนะ ฝนหัวเราะ จอนนี่ คุณจะบ้าเหรอ ทำไมไปบอกพ่อกับแม่อย่างนั้นล่ะ ฝนยังไม่ได้ตกลงกับคุณเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ผมอยากให้คุณไปที่บ้านของผมหน่อย เพราะผมได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้ว เดี๋ยวผมจะเสียหน้า งั้นก็ได้ค่ะ เอาไว้วันหลังนะ ฝนว่างเมื่อไหร่ ฝนจะบอก ครับ ผมจะรอวันนั้น เมื่อไปถึงบ้านของฝนแล้ว จอนนี่ก็ช่วยขนของเข้าไปในบ้านของเธอ จอนนี่สำรวจดูรอบๆบ้านของฝน บ้านพักหลังไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ ฝน คุณอยู่คนเดียวได้เหรอ บ้านหลังเล็กนิดเดียว อยู่ได้สิคะ อยู่ที่บ้านของฝนน่ะ ลำบากยิ่งกว่านี้อีก ถ้าคุณรับไม่ได้ ก็ไม่ต้องมาบ้านฝนก็ได้ค่ะ ฝนบอกกับจอนนี่ ผมเปล่านะ ผมแค่คิดว่า อยากให้คุณอยู่บ้านหลังใหญ่ๆ คุณจะได้สบายไงล่ะ ขอบคุณนะจอนนี่ ไม่เป็นไรหรอก อยู่แค่นี้ฝนก็อยู่ได้ สบายมากจ้า ไม่ต้องเป็นห่วง ครับ เมื่อขนของเสร็จเรียบร้อยแล้ว จอนนี่ก็ขอตัวกลับ จอนนี่ยิ้มมาตลอดทาง เมื่อเขารู้ว่าฝนรับปาก ที่จะไปเที่ยวบ้านเขาแล้ว ถึงแม้ว่า ยังไม่รู้ว่าวันไหนก็ตาม แต่เขาก็ดีใจที่ฝนรับปาก อย่างน้อย ก็ยังพอมีหวัง จอนนี่นึกในใจ ฝนเองก็คิดในใจว่า จอนนี่เขาก็เป็นคนดี ช่วยเหลือเธอมาตลอด แต่เธอก็คบเขาได้แค่เพื่อน ถ้าจะเป็นแฟน ขอให้เป็นเรื่องอนาคต ตอนนี้ตั้งใจเรียนก่อน น้ำฝนคิดในใจ รุ่งเช้า น้ำฝนก็ลุกขึ้นมา ทำความสะอาดบ้าน ปัดกวาด แล้วก็นอนฟังเพลง จอนนี่โทรมาพอดี มีอะไรเหรอคะจอนนี่ ฝน ผมคิดถึงคุณ อยากจะไปบ้านคุณนะสิ แหม เมื่อวานคุณก็มา อันนั้นมันเมื่อวานครับ แต่ผมอยากจะไปวันนี้อีก และอยากจะรับคุณมาที่บ้านของผมด้วย วันนี้พ่อกับแม่ของผมน่ะ ดีใจใหญ่เลย พอผมเล่าให้ฟังว่า คุณจะมาเที่ยวบ้านผม หรือคะ นะฝน ให้ผมไปรับคุณเถอะ เออ ไม่ต้องเอ่อหรอกครับ งั้นก็ได้ค่ะ ถ้างั้น ฝนอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะ อีกสักครึ่งชั่วโมงคุณค่อยมา โอเคครับ จอนนี่ดีใจเป็นที่สุด เมื่อฝนสาวคนที่เขารัก รับปากจะไปบ้านของเขาแล้ว ส่วนน้ำฝนก็ตื่นเต้นไม่เบา ที่จะไปเยี่ยมบ้านจอนนี่ เพราะเธอไม่รู้ว่าประเพณีบ้านเขานั้นเป็นยังไง แต่เธอจะทำตัวเรียบร้อยที่สุด ปกติแล้ว น้ำฝนก็เป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้ว อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย ยังไม่ถึงเวลาครึ่งชั่วโมงหรอก จอนนี่ก็มาถึงก่อน น้ำฝนแอบยิ้มขำๆ เมื่อเขามาก่อนเวลา สวัสดีครับ น้ำฝน ผมมาแล้วครับ แหม ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ทำไมมาเร็วจัง ก็ผมตื่นเต้นนี่ คุณไม่เป็นผม คุณไม่รู้หรอก ทั้งสองพากันหัวเราะตกกระจิก น้ำฝนเองก็รู้สึกมีความสุขอยู่เหมือนกัน ถึงเขาจะเป็นผู้ชาย เป็นฝรั่ง แต่จอนนี่ ก็ไม่เคยทำอะไรให้เธอเสียหาย เธอก็เลยเชื่อใจเขา จากนั้นน้ำฝนก็นั่งรถออกไปกับจอนนี่ จอนนี่คะ พ่อแม่ของคุณดุหรือเปล่าคะ ไม่เลยครับ พ่อแม่ของผมเป็นคนใจดี เหรอคะ ใช่ ป่านนี้ ท่านคงรอแล้วล่ะ ไม่ต้องรีบหรอกค่ะ ช้าๆก็ได้ ไม่ได้สิ พ่อแม่ของผมบอกให้รีบไป อยากจะเห็นคุณเต็มแก่แล้ว ทั้งสองต่างก็สบตากัน จอนนี่รู้สึกมีความสุขมาก น้ำฝนเองก็แอบมีความสุขอยู่เหมือนกัน เมื่อคุยกับเขาแล้ว เธอก็รู้สึกสบายใจ อย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียว น้ำฝนไม่มีเพื่อนเยอะหรอก น้ำฝนชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว ก็มีแต่จอนนี่นี่แหละ ที่มาตื้อและมาขอความรักจากเธออยู่บ่อยๆ จนเธอได้ใจอ่อน มาที่บ้านของเขาแล้ว เมื่อไปถึงบ้านของจอนนี่ น้ำฝนก็เดินตามหลังจอนนี่ไป ฝรั่งเขาไม่ถือตัวอยู่แล้ว จับมือถือไม้ ส่วนน้ำฝน ก็ยังพอมีประเพณีคนไทยบ้าง น้ำฝนบอกจอนนี่อยู่เป็นประจำ จอนนี่รู้ว่าประเพณีไทยนั้นเป็นยังไง เขาก็เลยระวังตัว และเขาก็ให้เกียรติน้ำฝนมาก เมื่อเดินเข้าไปถึงในบ้านแล้ว พ่อกับแม่นั่งรอน้ำฝนและก็จอนนี่ ไปเข้าไปใกล้ๆท่านสิ น้ำฝน น้ำฝนก้มลงกราบตามประเพณีไทย พ่อกับแม่ของจอนนี่ก็พอจะรู้บ้าง ว่าประเพณีไทยนั้นเป็นยังไง เพราะจอนนี่เป็นคนบอก พ่อกับแม่ของจอนนี่เมื่อเห็นน้ำฝน ท่านก็รู้สึกถูกชะตาเป็นยิ่งนัก เพราะน้ำฝนเป็นคนเรียบร้อย ท่านบอกกับน้ำฝนว่า น้ำฝน มาเที่ยวที่บ้านแม่บ่อยๆนะ จอนนี่นะเขาไม่มีเพื่อนที่ไหนหรอก น้ำฝนยิ้มแล้วก็หันไปสบตาจอนนี่ จอนนี่พยักหน้า น้ำฝนก็เลยบอกว่า จะมาเที่ยวบ้านของจอนนี่บ่อยๆ พ่อกับแม่ของจอนนี่ดีใจมาก ท่านเล่าให้น้ำฝนฟังว่าเมื่อก่อนจอนนี่เป็นคนเกเร แต่เมื่อมารู้จักกับน้ำฝนทำให้จอนนี่นั้น เป็นคนดีขึ้นมาเลยทันที สงสัยจะรักผู้หญิงคนไทย น้ำฝนรู้สึกเขินที่พ่อกับแม่บอกกับน้ำฝนแบบนั้น พ่อแม่ของจอนนี่บอกกับน้ำฝนว่า ถ้าน้ำฝนเรียนจบ จะไปขอน้ำฝนมาเป็นลูกสะใภ้ น้ำฝนจะว่ายังไง น้ำฝนรู้สึกเขินอายมากที่พ่อกับแม่ของจอนนี่ถามเธอแบบนั้น เธอก็เลยตอบไปว่า ขอให้หนูเรียนจบก่อนเถอะค่ะ คุณแม่ จ้า พ่อกับแม่จะรอนะ ค่ะ คุณแม่ หลังจากนั้น จอนนี่ก็พาน้ำฝนไปเดินเที่ยวรอบๆบริเวณบ้านของเขา เพราะบ้านของจอนนี่นั้นใหญ่โตมาก สถานที่เดินเที่ยวก็น่าเที่ยวมากๆเลย สวนดอกไม้เต็มไปหมด น้ำฝนชอบมาก พวกเขาเดินเล่นกันจนเหนื่อย น้ำฝนก็เลยอยากกลับบ้าน จอนนี่ก็เลยไปส่ง เมื่อไปส่งน้ำฝนที่บ้านแล้ว จอนนี่นั่งคุยกับน้ำฝนสักพักก็ขอตัวกลับ น้ำฝนกับจอนนี่เริ่มสนิทสนมกันขึ้นมากเรื่อยๆ จนกลายเป็นความรักจริงๆ จอนนี่นั้นรักน้ำฝนอยู่แล้ว แต่น้ำฝนนั้นเริ่มจะคิดว่าเธอนั้นมีใจให้กับเขา เพราะตั้งแต่คบกันมาจอนนี่ทำดีกับเธอมาตลอดจนน้ำฝนไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วในที่สุด จอนนี่ก็ได้แต่งงานกับน้ำฝน จอนนี่รักเจ้าสาวของเขามาก น้ำฝนเองก็รักจอนนี่มากเช่นกัน ในคืนนั้นที่ส่งตัวเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเข้าหอ น้ำฝนและจอนนี่รู้สึกมีความสุขมาก เขาโอบกอดเจ้าสาวของเขาเอาไว้ ในอ้อมกอดของเขาอย่างทนุถนอม จอนนี่บอกกับน้ำฝนว่า ฝนครับ ในที่สุด คุณกับผมก็ได้แต่งงานกัน ผมมีความสุขที่สุดที่ได้แต่งงานกับคุณ พูดจบ เขาก็หอมไปที่แก้มของน้ำฝน น้ำฝนยิ้มให้กับเจ้าบ่าวของเธอ แล้วก็บอกกับเขาว่า คุณเป็นผู้ชายคนเดียว ที่น้ำฝนรักมากที่สุดค่ะ จอนนี่ แล้วทั้งสองก็มีความสุขกันค่ะ